สวัสดีเจ้าปี้น้อง Kalya ชาแนล Good morning Good morning วันนี้ไปแอ่วเจียงใหม่แหมแล้วนะเจ้า ก่อนอื่น ก่อนอื่น ปี้น้อง จะไปลืมกดติดตาม กดกระดิ่งหื้อ Kalya ชาแนลตวยเด้อ จะได้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋น วันนี้จะไปแอ่วเจียงใหม่แหมแล้ว ไปซื้อของหื้อลูกค้านะเจ้า ไป let's go ไปแอ่วตวยกั๋นเน่อ ไปแอ่วเจียงใหม่ตวยกั๋นแหมแล้วนะเจ้า ไปซื้อครัวก่อน ไปซื้อครัวก่อน เพราะว่าวันนี้คนละครึ่ง เผื่อเปิ้นมีสิ้นเดือนเนาะ เผื่อเปิ้นมีสตงสตังค์ เอาได้ขายพ่อง นั่งรับมาหลายวันละ ซื้อมาเติม หื้ออย่างเปิ้นทำมาถามอย่างก็มี มีก้า มีก้า อย่างเงี้ยเนาะ คนมาซื้อก็จะได้ดีใจ๋ คนขายก็จะได้สตังค์ แต่ ซื้อมาไว้นักๆ นั่งเฝ้าไว้ ไปแป๊บนึ่ง ไปแป๊บนึ่ง เดี๋ยวเน่อ ปิดประตู๋บ้านก่อนเน่อ ปิดบ้านก่อนเน่อ ไป Let's go ไปแอ่วตวยกั๋นเน่อปี้น้องเน่อ ขับรถแอ่วเนาะ ชมบรรยากาศไปตวยกั๋นเน่อ ขับรถไปตวยกั๋นเน่อ ขับรถแอ่วไปตวยกั๋นเน่อ โอ้ อันนี้หน้าบ้านหน่อยจะมีสวนเกษตร ก็จะปลูกต้นไม้ขาย ท่านด็อกเตอร์ เปิ้นเกษียณอายุละ อยู่บ้านก็อยู่บ่ดาย ถ้าอย่างง่อมเนาะ เหมือนเฮาเนี่ยกะ อยู่ก็เหมือนอยู่บ่ดายอะ นี่โฮงสีดั้งเดิม นี่โฮงสีข้าว อายุ โอ้ หลายสิบปี๋ละ 70-80 ปี๋ละ เฮาเกิดมาเฮาก็หันละ คู่บ้านอุโมงค์ก็ม่วง ปี้น้องว่าต้นขี้เหล็กมันก็งามแบบนั้นเนาะปี้น้องเนาะ ดอกมันสีเหลือง แต่ว่าก็ซื้อแล้วล้อมละ แล้วมันใส่รถบ่เสี้ยง รถเฮามันก็น้อย <laughs> ว่าถูกหวยรางวัลตี้ 1 ตี้ 2 ซื้อปิกอัพสักกำเนาะปี้น้องว่าก่อเนาะ เฮาก็บั้นปลายชีวิตเฮาก็อันกับป้า kalya ก็บ่ฮู้ว่าอันมาก๊ามาขายแต่ นึกว่าวัยอันผู้สูงวัยจะได้ขับรถแอ่ว ซื้อรถคันนี้เพื่อจะขับรถแอ่ว โอ้ บ่ไหวปี้น้อง เกยขับละ ช่วงปี๋ใหม่ ช่วงหน้าหนาวปี๋แล้ว ขับไป ขับไปเรื่อยๆ ไปตึกอย่างไหน เพชรบูรณ์ โอ้ มันต๋าก็เมื่อคืนก็ขับบ่ได้ มัวๆ ฟางๆ ค่ำก็ต้องนอน สาธุ เถิงจะผ่านนั้นศาลหลักเมืองเลยนะจ้า สาธุ มันเจ้าหน้าตี้เปิ้นยังทำก๋านทำงาน พายุเขาแล้วยังบ่จบ ยังบ่แล้วเตื้อนะเจ้า โอ้ มันใจ๊เวลาเนาะ ป๊นเคราะห์ป๊นนามไปแล้วเด้อ ปี้น้องเน้อ ตอนนี้ไปก็ขอมีสิ่งดีๆ เข้ามาเน้อ พายุไปละ เนี่ย ของอี้ใผบ่ฮู้ก็ใผนะ ในอกในใจ๋เนาะ โดนเฮาก็บ่ฮู้ ว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นอย่างใดเนาะ เพราะเปิ้นว่าอันกำบ่าเก่าเปิ้นว่า ตกต๋าเปิ้นใค่หัว ตกต๋าตั๋วใค่ไห้นะกั๋นนะ เฮาตึงฮู้สึกละ ซื้อหน้าวัดนี่สองต้น หน้าวัดป่ากอง ต้นใหญ่ขนาด ผ่านโรงเรียนอนุบาลเบบี้เลิฟ นี่ ปี้เจ้าของเปิ้นเกยเฮียนหนังสือรุ่นปี้ จากนักบัญชีเนาะ ผกผันมาเป๋นนั้นโรงเรียนอนุบาลรับเลี้ยงเด็กแรกเกิด ถึงอนุบาล 1 อนุบาล 2 จากนักบัญชีจบ โอ้ เปิ้นเมื่อก่อนเปิ้นทำงานเป๋นนักบัญชีอยู่หลายบริษัทเหมือนกัน สิ่งที่เรียนมาไม่ได้ใช้ เพื่อจะค้นพบตัวเองเนาะ มันก็ บางคนเฮาก็บ่ฮู้ ทุกวันนี้เฮาก็ยังบ่ฮู้เลยว่าเฮาชอบอะหยัง ชอบค้าขายเนี่ย ชอบอยู่ เพราะมันฮู้อะหยัง ตะ โอ้ เนี่ยเปิ้นปลูกดอก ดอกอะหยังก่อน่ะ เหลืองๆ ตี้เปิ้นทำเป๋นปุ๋ยอะ นึกบ่ออกปี้น้องว่าต้นอะหยังก่อเนี่ย สีเหลืองน่ะค่ะ ถนนเส้นนี้เปิ้นจะปลูกทุกปี๋ ก็เตื้อมีสองแถว ปี๋นี้เหลือแถวเดียว เวลาเปิ้นปลูกข้าวปลูกหยังแล้ว เปิ้นจะอันนี้แล้ว เปิ้นจะปลูกข้าวสวน เปิ้นจะเอาเมล็ดอันเนี้ยเข้าไปหว่าน ไปหว่านแล้วก็ พอมันดอกเสร็จ มันแก่ตั๋ว เปิ้นก็ไถกลบเป๋นปุ๋ย ดอกมันงาม นึกจื้อบ่ออกบ่าเดี่ยวนี้ ปี้น้องว่าอันป้าล่า ป้า kalya ขับรถม่วนก่อเจ้า ขี่ไปเรื่อยๆ เฮาบ่ฟั่งเนาะ 50 60 ก็ปอ หนึ่ง ปลอดภัย สอง ประหยัดน้ำมัน <laughs> ตี้หลักๆ ก็คือประหยัดน้ำมัน อี้เนี่ย ถนนเส้นนี้ก็งามนะปี้น้องเน่อ ถ้ายิ่งอันช่วงเมษา ดอกลมแล้งดอกมันน่ะ โอ้ เหลืองงามแบบนี้ ก็แถวเนี่ย ไอ้สถานีรถไฟสารภีเนี่ย เปิ้นจะปลูกดอกทองอุไรเป๋นแถว ป๊าว ทีนี้เปิ้นตัดตอนมัน เปิ้นแต่งกิ่งมันเลยมีดอก เตื้อจะเหลืองอร่าม ตั้งแต่เปิ้นมีอันทางเลียบรถไฟเนี่ย ป้ากัญญาก็บ่ไปล่ำไปแสต้นยางแล้วเหรอ ออกจากร้านมาปุ๊บก็ ส่วนมากจะเข้าแยกก็แยกป่าแดด แล้วก็จะไปไหนก็มาตั้งหลักเนี่ยค่ะ ตั้งหลักแยกป่าแดด ตั้งหลักแยกป่าแดดแล้วก็มาเลย ตั้งแต่ทางเลียบรางรถไฟเกิดขึ้นมานี่ อันตี้ดินแถวนี้ราคาสูงเป๋นไร่เป๋นล้าน ล้านกว่า สมัยก่อน หม้อมีหนตางนี่ ไฮ่มอกแสนนี่ยังมีใครซื้อเลยอะ เดี๋ยวขึ้นเป๋นล้าน หลักล้านละ ปั๊ม ปตท. ก็มีละ เลียบรางรถไฟ ถนนไปตางไหนนะ ความเจริญมันตึงไปแถวนั้นนะ ปี้น้องเนาะ แต่เส้นนี้มันเสียอย่างเมื่อคืนนี่ ถ้าใผสายต๋าบ่ดีมาบ่ได้เด้อ มันมืด มันบ่มีไฟกิ่ง บ่มีไฟหยังอะ ต้องใจ๊อาศัยรถ ไฟรถเฮาต้องสว่างพอ สายต๋าต้องดีพอ เพราะว่าด้านซ้ายมือเนี่ย เวลาเฮาขึ้นเจียงใหม่มันมีทางเบี่ยง เป๋นทางของอันจักรยาน ทางมอเตอร์ไซค์ แต่ขวามือเนี่ย แม้ทางรถไฟอะ มันบ่มีทางหลบ ถ้าคือหลบก็คือต้องลงฮ่องเลยอะเนาะ รถมันดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก อันนี้ทางยกระดับ เส้นนี้จะไปออกปู๊นสายหางดง ตรงไป ตรงไปข้ามนี้ไปปุ๊บก็ไปอันพืชสวนโลก ถ้าเป๋นบ่มีโควิดมีหยัง โอ้ บ่าเดี่ยวนี้ม่วนงันกั๋นเน่อ นักท่องเที่ยวก็มาเริ่มตุลาพฤศจิกา เข้าหน้าหนาวเฮาเนาะ แต่เป๋นหน้าฮ้อนเมืองนอกเปิ้น เป๋นนั้น เปิ้นฮ้องหยัง เป๋นพักร้อนเมืองนอกเปิ้น เปิ้นมาแอ่วกั๋น มันหลายด้านเนาะ โรงแรม แม่ก๊าขายกับข้าวกับป๋า รถโดยสาร ทัวร์ แท็กซี่ก็ โอ้ ยิ้มแก้มปริกั๋น แขกมาก็ได้ตังค์อะ แล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ จะ 2 ปี๋มาแล้วนะปี้น้องเนาะ 2 ปี๋จะ 3 ปี๋ 2 ปี๋ป๋ายจะ 3 ปี๋ละ ตี้โควิดมันยังบ่ปิ๊กอะ ยัง อาชีพขับรถ ออกรถตู้ รถแท็กซี่ รถอย่างเงี้ย มีเปื้อนมีฝูงตี้ออกแท็กซี่ออกหยังก็อัน ลิมูซีน เปิ้นก็ลำบากเด้อ อย่างนั้นบางคนตี้เปิ้นบ่มีหนี้มีสิน บ่มีผ่อนบ้านผ่อนรถ เปิ้นก็บ่ค่อยเดือดร้อนเต้าใด แต่ละอ่อนรุ่นใหม่ตี้ก่ำลังสร้างเนื้อสร้างตั๋ว บ้านก็ผ่อน รถก็ผ่อน โอ้ ลำบากสุดๆ เลยแหละ แต่หลายคนก็หันเหไปทำไฮ่ทำสวน ตี้ไฮ่ตี้นา บ้านเก่า บ้านเดิม บ้านเกิดตั๋วเก่าเนาะ บางคนก็ไปก๊าไปขาย บ่เกยก๊าก็ก๊า บ่เกยทำก็ทำเนาะ เฮาต้องดิ้นรนอะ สู้กั๋นไป เดี๋ยวมันก็ไปละ โควิดนี่นะ มันเจิญมันปิ๊ก มันก็บ่ปิ๊กเนี่ย เฮาจะได้ดีน่ะ นี่จะทางลอดรถดำดัด เปิ้นฮ้องแยก ทางลอด ไปเส้นนี้มันจะไปออกบิ๊กซีหางดง บิ๊กซีหางดง เฮาต้องยูเทิร์น ไปยาก ต้องยูเทิร์นปู๊น นอกจากเฮามาตังซุปเปอร์แล้วเลี้ยวซ้ายขึ้นน่ะได้ ถ้าเฮามาเส้นนี้ไปบ่ได้ โอ้ ต้นจามจุรีเปิ้นปลูก อยู่บ้านก็ง่อมนะปี้น้องตะ หาเรื่องออกบ้าน <laughs> ร้านมารวยนี่เปิดทุกวันนะ มีวันหยุดนะ แต่ว่าวันไหนบึบ วันไหนขี้คร้านมาก็คือนะ หาเรื่องออกบ้าน ปิดกำมาตอนเปิดอะ กะเดี่ยวปิดๆ เปิดๆ หลายวัน กะเดี่ยวลูกค้ารำคาญหน่อย มาบ่ได้ก็ปิด มาบ่ได้ก็ปิด มาละเอะ ตะ เปิ้นก็ มันน่ะ เปิ้น คอนโด จัดงามจัดดี มันสร้างต๋อนมีวิกฤตเนาะ อินดูล้ำ ขายเสี้ยงยัง ขายหมดหรือยังบ่ฮู้นะ ถ้าหมดแล้วอะ เห็นเปิ้นขึ้นป้ายขาย บางคนส่วนมากคนมีตังค์เปิ้นจะซื้อไว้เพื่อขาย ซื้อไว้เพื่อเจ้า ถ้าจะหมดแล้วป้ายบ่ขึ้นเลยนะ จัดงามเลยอะ โอ้ แท้เต็มหมดละ รถเต็ม แต่ส่วนตั๋วนะ บ่ชอบเฮ้ยห้องเนี่ย บ่ชอบตี้มันมีพื้นที่กว้างๆ มีตี้เตียวห้องเนาะ แต่อ่อนรุ่นใหม่นี่ก็ชอบอี้กั๋น มันปลอดภัย บ่ต้องมี รปภ. มีหยัง ยามเปิ้นเฝ้าอยู่ตรงลุ่ม รถรางก็มีคนเฝ้า มันปลอดภัย รถก็เริ่มนักละ ปี้น้องเอ้ย ถึงแยกหนองหอยแล้วนะเจ้า โอ้ ดูไฟโคมไฟเปิ้นงามเหมือนนะ ยกระดับ เปิ้นฮ้องแยกหนองหอย ถ้าเฮาบ่ขึ้นตรงลุ่มนี่นะ เฮาขึ้นบนตรงลุ่มนะ โห เปิ้นปั้นหอย สะปะหอยอยู่ใต้สะพานนี่งามจ้ะ เดี๋ยวตั้งแต่มีเฮาบ่ได้ บ่าเดี่ยวป้ายาบ่ค่อยได้ใจ๊เส้น เมื่อก่อนนี้ใจ๊เส้นสายเก่า เส้นต้นยางเนี่ย เวลามาทำงานใจ๊เส้นน่ะ 30-40 ปี๋อะ ก่ายแล้ว เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนเส้นทางพ่องเนาะ เอามาเลียบรางรถไฟแล้วก็ตั้งซื่อบ่หันสักอย่าง <laughs> มาตางเพมันจะเร็วหน่อย มันจะโวย เพราะว่ามันไม่มีไฟเขียวไฟแดง รถก็บ่ค่อยนัก ถ้าไปเส้นเก่านะ ไฟแดงมันนัก รถก็ติด มันเบี่ยงกั๋นบ่ได้อะ มันแซงกั๋นบ่ได้ เพราะว่าเส้นทึบมันยาวเหยียดเลยอะ ถึงที่ว่าการสำนักงานตำรวจภาค 5 แล้ว ข้ามสะพานแม่น้ำปิง ตรงไปก็ไปสนามบิน นี่แม่น้ำปิง แม่น้ำปิง ตรงไปก็เป็นสถานี ไปไหนล่ะ สนามบินเชียงใหม่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าถนนมหิดล ใครอยู่เชียงใหม่ อยู่ต่างประเทศ ถ้าจะกลับบ้านก็ต้องผ่านเส้นนี้ค่ะ ขึ้นเครื่อง ถ้ามาจากในเมืองหรือมาอะไรนะคะ ปี๋นี้เพิ่มเติมมาก็มี ปตท. มาเปิด ซ้ายมือ เมื่อก่อนไม่มี เมื่อก่อนเป็นป่ารก เป็นป่า เป็นหนองน้ำ ทีนี้ ปตท. มาสร้างตรงนี้ก็ทำให้สะอาดสะอ้านขึ้นเนาะ กว้างขวางขึ้น เมื่อก่อนเป็นน้ำ เป็นหนองน้ำ โอ้ ร้านขาย โคมไฟประดับบ้านสวยๆ ทั้งนั้น โอ้ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปถึงอิตาลี ไปถึงไป เมื่อสมัยก่อนคนมีตังค์ที่เขาปลูกบ้านปลูกอะไรใหม่ๆ เขาจะเอาโคมไฟประดับบ้านต้องไปที่อิตาลี ไปซื้อคริสตัล คริสตัล โอ้โห ระย้าหนึ่งพวงหนึ่ง คิดเป็นเงินไทยเป็นแสนนะ ภาษีต่างหาก ถึงเราจะหิ้วมาเองได้แบบเขาแพ็คให้เราหิ้วได้นะ หนึ่งชิ้นนี่นะ แต่ภาษี โอ้โห ตอนนั้นไปเที่ยวแล้วพอดีทัวร์เขาเอาไปพาไป โอ้โห รู้ไหม พนักงานที่ขายไอ้คริสตัลน่ะ เป็นคนไทย พูดไทย แม้แต่ฝรั่งก็พูดไทยชัดเลย โอ้โห เราเข้าไปตอนแรกๆ เราก็ โอ้ย จะคุยยังไงไหน แต่เราไม่ซื้อนะ แพง <laughs> แหวนวงคิดเป็นเงินไทย 400-500 ไม่เอาอะ ไม่รู้นะ แล้วแต่คนชอบ เราไม่ชอบใส่ของประดับ ไม่ชอบใส่อะไรอย่างเงี้ย แต่มีเพื่อนๆ ที่ไปด้วยกันเขาซื้อ มีแม่คนหนึ่งเขาซื้อไฟที่เป็นระย้าเป็นพวงสวยๆ นะ คิดเงินไทยเกือบแสนกว่า เกือบ 200,000 แล้วก็มาเสียภาษีที่อันนั้นอีก โอ้โห เกือบ 200,000 กว่า ความสุขของใครของมันเนาะ ความชอบของใครของมันเนาะ ของอย่างเงี้ยเราไปอันนี้กันไม่ได้ เหมือนเราชอบอะ แต่ป้า kalya ชอบอะไรไหม ชอบสะสมเงิน <laughs> แต่สะสมไม่ค่อยได้สักทีเนี่ย เป็นไรเนี่ย ได้มาก็ต้องจ่าย ได้มาก็ต้องซื้อเนาะ ต่อยอด ชอบสะสมเงิน ยิ่งแบงค์พันนะไม่อยากจ่าย แต่ก็ต้องจ่าย อยากนับว่าวันนี้เราได้กี่ใบ 1 เดือนเราได้กี่ใบ 3 เดือนเราได้กี่ใบ ตี้เด้อปี้น้องเด้อ เถิงตี้อันร้านขายส่งแล้วนะเจ้า ตังในเปิ้นถ้าบ่หื้อถ่ายอ่ะ เถิงร้านขายส่งแล้ว แต่ว่ามา มันใส่ของบ่ได้ มันใส่ได้บ่นัก ก็เลย เด้อ ปี้น้องเด้อ สวัสดีนะเจ้า kalya ชาแนล จะไปลืม กึ๊ดเติงหากั๋นตวยเด้อ ฮักฮักฮักปี้น้องเด้อ จะไปลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ kalya ชาแนลตวยเด้อ สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย เจอกั๋นคลิปหน้า